อืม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  อ่าเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว
ไปไหนอะ
ไปอ่าไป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 เอาเข้าไปเข้าเข้าออกเข้าไปนี่กันโอเค
เฮ้ยพี่บีบีเจ็ดมา
เข้ามาแล้วโอเคตอนนี้ก็อยู่ในมินิเกมอ่าอ่า
เออ บิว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 แบทเทิล
อ่านั่นแหละตามนั้นแหละก็อยู่ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟ Develop ครับ อืมตามนั้น
บอกเลยครับผู้เปิดฟ้าเนี่ยจะที่เล่นได้เฉพาะผู้หญิงไอ้ผู้ชายเท่านั้นนะ
สร้างอะไร สร้างอะไร ล้อเล่นไม่ใช่สร้างอะไรเอ่ย บอกตี
ก็ก็
สร้างอะไรเนี่ย
ก็
ฮะสร้างอะไรนะ
ก็
อ๋อชัด
ก็
ๆสร้างอะไรนะ
ก็
เกาะ
เออ
อืมเดี๋ยวเจอเกาะ
อย่าบอกว่าจะอย่าบอกว่าจะเล่นมุกเอาที่เกาะมา
<laughs> มันรู้ได้ไงวะ
ฮะ เออ
มันรู้ได้ไงวะ
ผมเก่ง
เอ้ยเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ เฮ้ย นี่นี่นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยว ชนะมาหลายทีแล้วไอ้หนู
ชนะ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 ที่สองเลย
เออเมื่อกี้เล่นได้ที่สองนะครับก็เขาบอกให้สร้างอะไรนะ
สองกี่รอบแล้วผมอยากรู้จริงๆนะ
<laughs> เขาบอกเขาบอกให้สร้างรถ <laughs> อันนี้สร้างเป็นแบบ
แล้วค่ะ
สร้างสร้างที่แบบลดราคาเออลดราคาค่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ที่สองเฉยเลย
ผมตกใจในอาภิมหาสุดยอดมุกของพี่เลย
<laughs> อืมอืมอ่ะอุ้ย อุ้ย เมื่อกี้
ต้องมีคนเรียกร้องให้พี่เคนสร้างมุกอีกแน่ผมว่า
อืม อ่าตอนนี้กำลัง ตอนนี้กำลังสรรหา <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว อ๋อเอาจะอุ้ย มันแหลกกัน โอเคทั้งหมด
ตอนแรกเหรอผมว่าลื่นนะ
พี่อัดแล้วแหละ เอาไปเลยเกาะ อืม ไม่ โอ้ใครเข้ามา
ฮะใครอ่ะ
เข้ามาในทอล์กโดยไม่รับอนุญาต เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บหนึ่ง
ใครนะ
นีโอสร้างเกาะเสร็จแล้ว โอ้โหเสียง Facebook Facebook เสียงยังดังเป็นของใครอ่ะเอ้ยงอกำลังสร้างเกาะเดี๋ยวดูในแผนที่แป๊บ ไหนดีของโออยู่ไหนเอ้าทำไมมันหลุดอยู่ตรงเนี้ย เอ้ยเอ้ยสวยสวยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอเกาะเจอเกาะใครกำลังสร้างโอ้โหแหลกมากเมื่อกี้นี่กระตุกเลยเห็นกำลังสร้างต้นไม้อะไรมั้งเนี่ย นั่นคือใครไม่ใช่โอ อืมโอใช่นี้หรือเปล่า ปึ๊บ ออกไปละ โอ้ยแหลกมาก นี่ก็ไม่ใช่โอแล้วโออยู่ไหน
มามา
เอโอสร้างอะไรเนี่ยใบนะโอสร้างอะไรบ้าง อ๋อ ดูแผนที่นี่แบบงงมาก บินกับบิน บินด้วยความเร็วแสง โอ้ยแหลก นี่ใช่โอหรือเปล่า อืม player อ๋อนี่ไงเจอละใครก็ไม่รู้ไม่ใช่โอ ตอนนี้พี่สร้างเสร็จแล้วนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแหลกแหลกอุ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอ้โหแทบหลุดแทบหลุด แล้วโอเงียบเลยฮะตอนนี้
ครับ
โอเงียบเลย <laughs> แต่แต่คงน่าจะตั้งใจทำมากเอ้ยพี่โอไม่เจอจริงๆนะเนี่ย แหมหนึ่งนาทีแล้ว สุดยอดไปเลย โอ้โหแหลกมาก อืมสร้างสวยดีเกาะ แต่เจ๊เกาะพี่นี่อืม เดี๋ยวเป็นคราวที่แล้วครับที่สองครับเมื่อที่หนึ่งนะแหม เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่ให้คะแนนตรงตัวตรงตัวบอกเลยว่าตรงตัว ตรงตัว โอ้แหลกมาก เดี๋ยวคนเขาสร้างก่อน อืม เยี่ยมมากๆ <laughs> มันแหลกแบบแหลกมากเลยอะ <laughs> เออเลขสาม สองหนึ่ง จบ อีโบด ไหน โอ้โหสวยเอฟเฟกต์ เดี๋ยวไม่มีน้ำเลยเหรอก็ ให้อ่าโอเคไปใช่ไหมอ๋อใช่ด้วยโอเค อืม โอเคนี่โอเค อืม อืมดูความเกาะอยู่สร้างไม่เสร็จให้โอเคไป
แต่ว่าผมว่ามันดูเรียบง่ายไปหน่อยนะมันดูเรียบง่าย
อือฮึ ให้โอเคอยู่ให้โอเคอยู่ดูดูมันเกาะดี ถึงไม่ค่อยมีน้ำก็ตาม
ดูเป็นเกาะอะไรมีน้ำมนต์เนี่ย
เกาะน้ำมนต์ไง <laughs> รู้จักอ่ะ อืม
อืม
อืมอืมโอเคอยู่โอเคอยู่
มีเลขเก้าเลยพี่เคน
อืมทำไมมันกดไม่ตรงนะครับกดแล้วมันไม่ขึ้น เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่โอ้โหมีเลขเก้าด้วย งองอให้ร้ายเลยให้ร้ายเลย ใจดีให้ไลท์
ว่าไอ้นี่ให้ปุ๊บ
อันนี้ก็ให้ไลท์เหมือนกันพี่เห็นแล้วสร้าง พยายามสร้างเลยนะคนเนี้ย
เดี๋ยวดูของผม
เราต้องชนะ โอ้โห อืม นี่เกาะนี่เกาะหรือชายหาด
ง่ายไป
เกาะหรือริมทะเลที่แบบติดกับเมือง อ่ะให้โอเคไปให้โอเคไป อืมก็โอเคอยู่ ไม่แน่เขาแบบสร้างเกาะแบบเกาะที่มันแบบได้เห็นแต่ชายหาดเฉย
อืม
อือหือ มาเป็นชุดเลย มาเป็นชุดเลยอ่าให้โอเคไป ไม่ไม่เอาดีกว่าให้ให้ป๊อปไปให้ป๊อปไป ข้อหาข้อหาอ่าลอกเลียนแบบมุก อันนี้ก็ดูแบบดูไม่สัตว์ก็ให้โอเค มีคนกำลังออกจากเกาะด้วยเหรอเอ้ยไฮไลท์เลยไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
นี่คือคนกำลังออกจากเกาะนะ
ใช่คนกำลังออกจากเกาะ ตกน้ำแล้ว
แต่ว่าเขากำลังน่าจะ
<laughs> โอ้โห เป็นไง เกาะของแท้ครับ เกาะจริงๆ อ่าให้บล็อกม่วงเลยนะ เดี๋ยวความเป็นเกาะอยู่ ถ้าอยากให้สวยต้องมีการแบบตกแต่งแล้วก็แบบเหมือนมีแบบตัวละครในพวกนี้พี่ให้แบบม่วงจริงๆเลย มีฟงมีฟ้ามีสองแสงอาทิตย์ เป็นไงเป็นไง มันจะได้เตียนดับ เฮ้ยโอ้โหคะแนนยี่สิบเอ็ดสองคนเลยอะ โดโดไอ้นั่นโหเลย มามามากล่าวจบคลิปกันดีกว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยสิ
ตายแล้วเหรอ
อืมตาหนึ่งและตาเดียวพอ โอเคนะครับก็อย่าลืมไอพี Serve นะฮะ
ตาเดียวเป็นตายแล้วเหรอ
ไอ พี Serve อยู่ใต้คลิปนี้ ดูได้เลย ไอ พี Serve ใต้คลิปนี้
ตายแล้วเหรอ
อืมไปละไปละ
หมายถึงอ่ะไม่ใครจะ
ไปเจอกัน อือฮึ
หมายถึงใครจะไปนอนแล้วเหรอ
ไม่ใช่ ไปเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ โอ้วันนี้สร้างอะไรแบบกวนๆ